เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับการติดตั้งนะครับ เครื่องเล่น Android กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ แล้วก็ กล้องถอยนะครับของ นะครับ Toyota Commuter คันนี้นะครับอันนี้ก็ กล้องถอยก็จะอยู่ตรงนี้ครับเป็นกล้องแบบ HD เลยครับแบบชัดเลยนะครับ โอเคนะครับกล้องถอยนะมีเส้นให้ด้วยนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็มุมบันทึกก็อยู่ตรงฝาตรงนี้นะครับ โอเคครับก็จะอยู่คนละมุมกันนะครับ โอเคครับต่อมา ก็จะพามาดูจอเพดานนะครับ เรื่องของจอเพดานนะครับ ตัวนี้ครับก็ตัวนี้ก็จะเชื่อม จอนะครับ นี่นะครับ โอเคเชื่อมด้วยกันเลยนะครับ จะแสดงผลจากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ เปลี่ยนในเรื่องของ power ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ power นะครับจะทำให้เสียงดีขึ้นใสขึ้นนะครับของเก่าก็นะครับอาจจะเสียแล้วนะครับเพราะเสียงไม่ค่อยดีเลยนะครับ โอเคต่อมาก็จะมาข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ จอ 2K นะครับ CPU Snapdragon นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ส่วนนี้จะเป็นกล้องถอยนะครับ นะครับก็จะเป็นเลนส์วายอย่างนี้เลนส์กว้างๆนะครับก็จะมีเส้นให้ด้วยนะครับ ก็จะมีหน้าแอปนะครับ หน้าแอปกล้องนะครับ นี่ครับมันจะเป็นมุมบันทึกนะครับ หน้านะครับ โอเคนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะดีขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ นะครับ ก็นะครับจะประมาณนี้ครับก็สำหรับลูกค้าใดครับที่อยากทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับ หรือว่านะครับกล้องที่การหน้าหลังนะครับกล้องถอยแบบ HD นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0991944289 ครับ เด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะผม Toyota นะครับคอมพิวเตอร์นะครับก็ มาเป็นคันที่3แล้วนะครับก็มาทำการติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android นะครับแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์รอบคันนะครับ ก็ มาเป็นคันที่3แล้วนะครับ โอเคครับก็เป็นการอัปเกรดรถนะครับให้ทันสมัยนะครับเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้นะครับสื่อโซเชียลต่างๆก็เข้าถึงนะครับการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ต้องมีไว้นะครับนี่ครับสามารถดูแบบ YouTube ได้อันนี้ก็ฟังแค่วิทยุนะครับได้เหมือนกันนะครับ ได้อย่างเดียวนะครับนี่ครับ ก็การติดตั้งนะครับก็เป็นจอ10 นิ้วนะครับไม่บังช่อง A นะครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูในการติดตั้งนะครับเครื่องเล่น Android ก็กล้อง360องศานะครับของ Toyota Commuter คันนี้ครับ สวัสดีครับร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถนะของ Toyota Commuter มาทำการติดตั้งเครื่องเล่น Android นะครับ แล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ ก็นะครับยุคนี้เป็นยุคใหม่แล้วนะครับแล้วก็ นะครับควรมีนะครับ สื่อโซเชียลนะครับภายในรถนะครับ
ไม่300เหรอ
นะครับ
ใส่ไม่ได้ก็จบสองไม่ได้
ยุคนี้สมัยนี้ต้องมีนะครับ เพราะว่าจะได้ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ครับก็กล้องก็สามารถดูผ่านเครื่องเล่น Android เลยครับนี่ก็จะเป็น หน้าวิทยุเดิมธรรมดานะครับตอนแรกแค่วิทยุนะครับ ก็ USB ปกตินะครับมันก็จะดู map ดู YouTube ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Netflix อะไรต่างๆนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังนะครับ โอเคครับก็ยุคนี้สมัยนี้ควรต้องติดตั้งไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศการติดตั้งนะครับ เครื่องเล่น Android แล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลัง รวมถึงกล้องถอยนะครับของ Toyota Commuter คันนี้นะครับ โอเค
เปลี่ยนไม้
การซ่อมเรื่องของนะครับ ตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับ โอเคนะครับตัวนี้เป็นไกล็อกนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับ โอเคครับ สองจุดนะครับ
หาตัวทีมาติดเลย
เดิมครับลูกค้าก็นะครับทำการเปลี่ยน power เนื่องจากนะครับเปลี่ยนเครื่องเล่นไปแล้วนะครับเสียงไม่เพราะนะครับต้องการเปลี่ยนเลยในชุดนะครับแทนทดแทน power เดิมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการเปลี่ยน power นะครับ